ครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้พบกับผมในเกม One Piece Thousand Storm กันอีกแล้ว อันนี้เป็น EP 2 แล้วนะครับ วันนี้มาทำอะไรกันดี วันนี้จะพามาเคลียร์ quest ของ dungeon Thriller Bark เป็น quest ที่แบบ ต้องใช้โมเรียกับเพโลนาที่ได้ในด่านเนี้ย มาเคลียร์ ให้ชนะ 3 ครั้ง บอกไว้เลยว่าบอสดันนี้โหดมาก นี่ ถ้าเคลียร์ได้ก็จะได้เจ้านี่มาเป็นฟิล์มทอง ไว้ใส่ ให้สายสีม่วง ไม่ใช่รถไฟฟ้าสายสีม่วงนะ ส่วนอันแรกนี่ก็ จะได้ก็ต่อเมื่อ ทำ up skill ของโมเรีย ที่ปล่อยเงาไปโจมตีให้ได้เลเวล 10 ถึงจะได้มา อันที่2นี่น่าจะเคลียร์ด่านช้างให้ได้ S ให้ได้คลาส S พวกนี้ก็ เล่นตามจำนวนครั้งก็จะได้ บางคนสงสัยว่า เฮ้ยพี่เก่งว่าอ่านภาษาญี่ปุ่นออกด้วย บอกไว้เลยว่า ถึงภาษาอังกฤษผมจะไม่เท่าไหร่นะ แต่ภาษาญี่ปุ่นนี่ไม่ได้เลย จะพูดทำไมวะ ไปเล่นกันดีกว่าโม้กันมานานแล้ว รอบที่แล้วมีคอมเมนต์กันเสียงเบานะครับ รอบนี้ คงจะดีขึ้นแล้วล่ะ เลือกรูปเรือไปเลย ลุย นี่ด่านสีแดง บอสเลเวล 85 Very Hard ด้านบน 3 ช่องนี่คือ Normal Hard แล้วก็ Very Hard นะครับ จิ้มเข้าไป แถวบนคือของที่จะ drop ในด่านนี้ แถวที่2คือ เคลียร์ด่านครั้งแรกชนะก็จะได้ของตามนี้ครับ ตุ่มซ้ายนี่คือ เราเล่นกับบอทจะมีคอมมาเล่นกับเรา ตุ่มขวานี่ก็ ต้องรอเพื่อนให้ครบ3คน แต่ถ้าไม่ครบกดสตาร์ทไปก็จะมีคอมมาเล่นเป็นเพื่อนเราอีกคนหนึ่ง ไปคือ ขอคนเก่งๆมาช่วยเคลียร์หน่อยเถอะ นี่ผมก็ใส่ตัวโมเรียกับเพโลนา ไม่มี ulti ทั้ง2ตัวเลย เคลียร์ยากต้องพึ่งคนอื่นมาช่วย โอ้ย S 202,000มีใครค้นไหมน้อกดโอเคแล้วว่ามันเตรียมลุยอ่ะ มันแสดงความต้องการอ่ะ เอาไงดี ส่วนตัวที่ผมมีแสงที่เท้าแวบๆมันก็คือ เลือกกลุ่มที่ตรงกับด่านน่ะมันก็จะแถมของรางวัลให้ โอเคไปกันเลยสีชมพู ผ่านแน่ๆมีคนเก่งมาช่วย ต้องผ่านให้ได้ถึง3ครั้งนะครับ แล้วก็เก็บ S ให้ได้อย่างน้อยครั้งหนึ่ง skill ของโมเรียนี่ค่อนข้างแรงเลยทีเดียวแค่ skill 1กับ skill 2นี่ก็ เกือบแสนแล้วอะ การ dash อย่างนี้คือการสไลด์นิ้วบนหน้าจอมันก็จะ dash ไปได้ทุกทิศทางนะครับ ถ้าเป็นเซิร์ฟ global ภาษาอังกฤษที่เพิ่งเปิดใหม่ยังไม่มีระบบนี้เข้ามา ส่วนกดชาร์จกดค้างที่หน้าจอมันจะชาร์จ แล้วแต่สายว่า สายไหนจะมี ท่าอะไรออกมา อย่างตัวโมเรียเนี้ย โมเรียเป็นสายเวท มันก็จะชาร์จ mana ชาร์จ SP ไม่ใช่ mana โอ้ โมแต่โม้เราเล่นดีกว่า ปล่อยให้เพื่อนบู๊ได้ไง อย่าเข้ามา มันอึดจังวะไอ้พวกลูกน้องเนี่ย ตีแรงด้วย แค่ด่านหนึ่งเลือดเกือบครึ่งหลอดแล้ว เฮ้ยแต่มีแค่2ด่านเองนี่หว่า ไหวอยู่ skill หนึ่งที่ปล่อยเงาของโมเรียเนี่ยค่อนข้างกะยากเลยนะถ้าใช้กับบอส เพราะบอสมันไม่กระเด็นนะเวลาใส่ skill ไป มันก็จะ วิ่งทะลุระยะ skill ออกเข้ามา เราคอยสไลด์หลบพวกตัวปืนด้วยนะมองดีๆ มันยิงไม่แรงเท่าไหร่หรอกแต่หลายๆตัวเข้าก็เจ็บเหมือนกัน สายเวทเปราะบางถอยมาอยู่ระยะให้สายแท้งก็บู๊เข้าไป ส่วน เส้น fever สีรุ้งข้างล่างเนี่ยมันจะ ขึ้นเรื่อยๆก็ต่อเมื่อเราใช้ skill บ่อย สะสมด้วยกัน3คน พอกดแล้ว cooldown skill จะเร็วขึ้น ใช้ SP น้อยลง แล้ว SP ที่ลดไปจะเพิ่มขึ้นมาประมาณ 50% วิ่งเข้าไปลุยกับช้าง หนวดขาวนี่อันติอรังมาก ไปท่อนไม้ ตายเลย โอ้โห ต้องพึ่งเพื่อนแล้วเหลือเพโรน่าเพโรน่าบางกว่าโมเรียอีก ยิงมันไอ้หนวด ง่วง โดนงวงทีเดียวนี่น่าจะไปหวันน่ะ อัดเข้าไปหนวดขาวอัดเข้าไป เรา skill ห่างๆยังห่วงๆ เมื่อกี้มัวแต่โม้หลบท่อนไม้ไม่ทัน ยิงยิงยิง อ้าว คอยหลบงวงมันให้ดีครับแรงแรงเอาเรื่องเลย ถ้ามันติดเช้งอย่างเงี้ยมันจะมึนเราใส่ยับเลยใส่ยับ มาแล้วท่อนไม้มันมาทางนี้มันมาทางนี้ ใส่ skill ไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำอะไรอ่ะ ชนมันชน โอ้โหหนวดขาวเกือบตาย เอ้ยมันก็เกือบตายแล้วเอาหน่อยเว้ยเอาหน่อยเว้ย อีกนิดเดียว เคลียร์ครั้งแรก นี่เราก็พิวเหมือนกันนะเนี่ยเลือดไม่ลดเลย ไม่มีใครชมชมตัวเองก็ได้ ไว้ใจฉัน ไปต่อรอบสองกันเลย นี่กล่อง drop เยอะมาก ได้คาร์ดเอสแล้ว มาไม่ได้ lucky เลยกล่อง lucky นี่ของที่ได้การเคลียร์รอบแรกได้เพชรด้วย เพชรเอาไปทำอะไรได้ก็ซื้อพวกของพิเศษที่ไม่มี drop ทั่วไป หรือไปซื้อเหรียญเพื่ออัพตัวละครให้เป็น7ดาว อันนี้เมื่อกี้เป็นรางวัลที่เราคีย์ด่าน อันนี้เป็นรางวัลที่ใช้ตัวละครตรงกับ อีเวนต์ของมัน ของลุงยังไม่ได้เต็มตัวเลย เก็บกันต่อไป นี่โห เอสทำแต้มไปได้ตั้ง8ล้าน ดูผม4.6 ล้านตายไปตัวหนึ่งด้วย ลบไป700,000โอเค ไปลุยกันต่อ ปุ่มล่างเป็นปุ่ม refresh นะครับ ไว้หาแบบสลับไปอีกห้องหนึ่งเพื่อ ไม่ใช่อีกห้องดิ สลับไปเพื่อหาคนที่เขาคีย์ห้องเอาไว้เนี่ย อย่างเนี้ยมี คนคีย์ห้องไว้ก็กดเข้าไป จะได้ไม่ต้องเสีย energy ในการสร้างห้องเอง เป็นเกมที่แบบเล่นได้ทั้งวันถึง energy หมดก็ไปแจมห้องเขา โอ้โห รอบนี้ท่าทางจะเคลียร์ยาก 120,000 พลัง 120,000 3 คน หัวหน้าห้องไม่กล้ากดเลย หรือมันไม่อยู่วะ ไม่กดเราก็ไปหาห้องอื่นดีกว่า ห้องเดิม สร้างห้องเองก็ได้ แพทใหม่มานี่ ใช้ energy น้อยลงในการสร้างห้องพวกนี้นะ สร้างห้องเก็บของ เก็บ อะไรนะ เก็บเหรียญ เก็บ skill เมื่อก่อนนี่แบบแป๊บๆหมด แม่งกิน energy เยอะมาก ไม่มีใครมาช่วยเลย อันนี้ก็สลับช่องไปตัว ที่เราเซตไว้คู่อื่นก็ได้เหมือนกันนะ นี่มีหนวดขาวด้วย แต่ต้องใช้คู่นี้ในการเคลียร์ quest ก่อน มาแล้ว โอเค ถ้าเป็นอันนี้ เขายังชั่ว น่าจะไหวอยู่แหละ มีชอปเปอร์ด้วย คอยฮิว ลุย รอบที่2ใครติดตามอ่านมังงะ ONE PIECE อยู่มั่งเนี่ย ตอนนี้แบบ ถึงไหนแล้ววะ โซคิง บรูคโดนบิ๊กมัมจับได้ซะแล้ว ส่วน ลูฟี่ก็ไปรอซันจิที่เดิม ที่สัญญากันไว้ แต่ซันจินี่ไม่รู้จะเอายังไงกับชีวิตนะ ต้องติดตามกันต่อไป เลิกโม้ลุย ใส่ skill เข้าไป เห็นป้อมอยู่ไกลๆนี่ไหมครับ ถ้าเคลียร์ได้ก็ดี รีบเคลียร์ป้อมมันก่อน เฮ้ยมัวแต่เลื่อนดูป้อมเลื่อนรถไปเยอะเลย แปะ ปิ้ว skill 2นี่ แรงมากเลยนะแต่โดนแค่ทีละตัวเอง เฮ้ย โดนปืนสอย ไอ้ยืนรอคลื่นมาสึนามิ หมอดังแล้วป้อมดังแล้ว มันจะเกิดเยอะมีใครไปทำลายป้อมได้มั่ง ปล่อยผีไป โอ้โหเข้าไปไม่ได้เลยตายแน่ เราไม่ได้ถึกขนาดหนวดขาว อย่าเข้ามา เข้ามา ไอ้พวกนี้วิ่งหน้าตั้งมาใส่เราเลย หนวดขาวอันติเยี่ยม อัน อย่าเข้ามาฟีเวอร์ขึ้นแล้วเฮ้ยอย่าวิ่งมันอย่างนี้ หลบได้เว้ยหลบได้ อันติเข้าไป ไม่น่ารีบกดฟีเวอร์ตอนนี้เลยเดี๋ยวตอนถึงบอสไม่มีให้กดนะเนี่ย ใครกดก็ไม่รู้ แต่ถ้าไม่กดคง SP หมดกันไม่มีเคลียร์ ไม่มีเคลียร์มอนตัวเล็กๆโอ้จะตายโอ้เปลี่ยนตัวก่อน ปิ้ง ตุ่ม โอเคโมเรียเกือบตายพอขึ้นด่านใหม่ HP กับ SP จะขึ้นมาประมาณ 20% นะ ไปลุยต่อโยนไปทางไหนวะทางไหนทางขวา ไม่ได้แหลกไม่ได้แหลก เตะไปหนวด โยนซ้ายหลบหลบ เฮ้ยหนวดเฮ้ยไม่ใช่หนวดงวงช้างบ้าอะไรมีหนวด พูดผิดตลอด อย่าเข้าไปใกล้หนวดมันหนวดอีกแล้ว ติดอีหนวดขาวนี่แหละมาอีกแล้วท่อนไม้ขอนไม้ ไม่กล้าเข้าใกล้เท่าไหร่ยิงห่างๆอย่างห่วงๆ เออทางนี้เอ้ย เอาบอ ทางไหน ทางนู้นโอเค ปิ้ว ทิ้งระเบิดไว้ จู และฟีเวอร์มาแล้วโอโมเรียลุย skill แรง ต้มโอ้ขี้ที 80,000 เฮ้ยทำไมมันไม่ติดมึน ขี้โกงอ่ะ เอาอีกทีนึง ไม่มึนด้วยอะไรวะเฮ้ยโยนขอนไม้มาลบลบ ลบ โมเรียตายอีกแล้ว skill มันแบบกลับตัวมาช้าโมเรีย โมใส่ skill อยู่แล้ว ยืนขึ้นไม่ทัน เพื่อนไปไหนหมดเนี่ย ช่วยหน่อยเอ้ยตรงกลาง หนวดขาวเอาหน่อยเว้ย เฮ้ยทางไหนวะ จอสั่นไปหมดหนวดขาว ulti ที โดนทีทั้ง map เลยนะเจ๋งมากแต่ มันก็ไม่ได้แรงมากเท่าไหร่ จะเป็น skill เคลียร์ map ได้ดีเลยเฮ้ยลบ กระเด็นไกล ทางไหนครับทางไหน มา เฮ้ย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 ผิดทางเฮ้ย เฮ้ยง่วงง่วงโอ้ย โดนไปทีนึง ขอนไม้มาอีกแล้วทางไหนวะทางนู้นโอเค ยิงยิง ง่วงมาอีกแล้วโอ้ย 1,900 เปิด auto ไว้มันจะวิ่งเข้าไปตีใกล้ๆไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เฮ้ยเฮ้ยมันขวิดมันขวิด ช้างบ้าอะไรมีขวิด เฮ้ยเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว โอ้โห ถ้าโดนเข้าไปนี่มันงัดกระเด็นสุดจอเลยนะ ทางนู้นโอเค ง่ายแล้วโอ้ยจะตายแล้วเพื่อนทำอะไรอยู่ เพื่อนตายไปคนหนึ่งแล้วเหรอ โอ้ยมันชนอีกแล้ว โมเรียก็ดันมาตายด้วย skill ตัวนี้ก็ไม่ค่อยแรง มันจะขุดขวิดขวิด skill ไป ถอยมาเรา skill อย่างเดียว ถ้าเข้าไปยิงมันจะเอ้ยท่อนไม้ท่อนไม้อุ้ยเกือบไม่พ้น เข้าไป skill วางไว้ถอยมา ไม่โดน เราเข้าไปยิงกลัวจะโดนมันฟาดงวงฟาดงาเนี่ย เฮ้ยมันเป่าแล้ว ดีนะไม่แรง ขอนไม้มา โอเค ทางนู้น ลุย รอบนี้จบนานมาก เฮ้ย มาทางนี้แล้ว เกือบโดน เฮ้ย ทำอะไรอะ ทางกลาง โอเค ยิงต่อ ทางไหน ทางไหน ทางนี้ หลบ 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 ทางไหนวะ ตรงกลาง ยิง เฮ้ย เฮ้ย มันทำอะไร กระทืบ ถอยมา อุ้ย ถ้าโดนไปนี่น่าจะตายเลยเนี่ย เป่าอีกแล้ว อย่าโดนท่อนไม้นะ ถ้ามันเป่ากับกระเด็นมาโดนท่อนไม้ที่มัน ทิ้งไว้ตอนแรกนะ มีตาย ยังไง ยังไง ตรงกลาง ตรงกลาง ลบ เออ เฮ้ย เฮ้ย ทำอะไร ท่อนไม้ มันเป่าอีกแล้ว skill เป่าเนี่ย ถ้าเกิดเรามีตัวที่สองอ่ะ กดสลับขึ้นมาได้นะ มันจะหลบได้ แต่เราดันทำโมเรียตายซะก่อน อ้าว คนอื่นตายหมดแล้ว เหลือเราคนเดียว เอาวะ ความหวังของหมู่บ้าน เวลาเหลืออีก2นาที50วิ จะเคลียร์ได้ไหม เสียเวลาวิ่ง น่าจะไหวแหละ ถ้าไม่โดนอะไรแรงๆนะ โอเค ทิ้งไปทางนู้น วางระเบิดไว้ก่อน ขุดขวิดอีกแล้ว ยิงมัน เออ เอาอีกแล้ว ถอย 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 โอ้ย เกือบ skill ไป ชนะแน่ ทิ้งบอมไว้ก่อน โยนทางไหนวะ ทางโน้น โอเค ยิง ยิง ง่วง โอ้ย เกือบโดน โอเค โอ้ย ได้ซีเลยอ่ะ กว่าจะเคลียร์ผ่าน เหลืออีกรอบเดียว นี่กล่องทองอันล่างนี่คือได้จาก ค่าลัคกี้ของตัวละคร เป็นของหนวดขาวชื่อมาโม ของเราก็มีค่าลักนะ แต่ไม่เห็น drop มั่งเลย ยังไม่ครบ 20% ด้วย โอเค ได้ skill โมเรียมา2อัน เอาไป up ให้ครบ โอ้โห เพื่อนออกไปหมดเลยตอนตาย เหลือเราคนเดียว มีคนคีย์ด่านเข้าไป ถ้าได้คนเก่งๆ 200,000 แบบรอบแรกนะ โอ้ แป๊บเดียว อ้าว ห้องเปล่า ออกสิครับ พูดมากไปหน่อยเริ่มเจ็บคอแล้วนะเนี่ย ไม่มีคนสร้าง สร้างเองก็ได้ ตัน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  เฮ้ย ถ้าเป็นแบบเมื่อก่อนที่เสีย energy ในการขี่ห้องเยอะๆนะ คนแย่งกันเข้าพึบพับไปแล้ว โอเค 170,000 ไหวอยู่ ขอแค่มันอย่าเปิดออโต้ตีก็พอ ใส่ skill ด้วย รอแป๊บนะเพื่อน ช่วยฉันด้วย โอเค โอ้ มีแชงด้วย แชงผมก็มีนะ เผื่อใครอยากดูคอมเมนต์กันมาได้ แชงหนวดขาว S เงียบเลย เงียบกริบเลย นี่ตรงนี้มันก็จะสอนอะไรต่างๆภายในเกม แต่มันก็จะเปลี่ยน ลองไปแปลกันดูนะครับ มารอบสุดท้ายผ่านให้ได้ เฮ้ย มีแต่ตัวยิงไกลแบบนี้ใครจะแท้งล่ะ ลูกน้องมันเยอะด้วย คอยหลบสไลด์หลบกระสุนปืนมันให้ดี ขืนไม่หลบนะตายหยังเขียด ปึ้งปับปับปับ เฮ้ย เอส เปลี่ยนตัวได้แล้วมั้ง ครึ่งหลอดแล้ว เออ นึกว่าจะตายซะแล้ว ไอ้พวกตัวหอกเนี่ยแทงแรงมากเลยนะ ต้องระวังให้ดี แต่มันยังระวังง่ายมันวิ่งมาใกล้ๆเรา ตัวปืนเนี่ยอยู่ไกลๆบางทีไม่ทันได้มอง หลบไม่ค่อยทัน ไม่ หนวดขาวเป็นตัวที่ตีแรงมากเลยนะ แต่มันตีช้า ตีแรงและตีเป็นวงกว้าง เฮ้ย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  ผมมีตัวโต อันติหน่อยเพื่อน โมเรียจะตายอีกแล้วว่า ลบลบลบ หลบไม่ค่อยทันนะ skill มัน acting มันนานอะ acting แต่ละท่า สูงเงียบเงียบ ยังปล่อยอันนี้ไปมันก็จะมานอนเล่นอยู่ปลายปลายจอ ด่านนี้เอาเพโรน่าลงไปก่อนดีกว่า ทางไหนทางไหนทางขวา ลุยเพื่อนลุย เอ้ยหลบหลบหลบขวาหลบหลบขวาหน่อยเพื่อน เออ งวงมา บึง แฉงอันติโคตรอลังการคอยดู แม่งผ่าโคตรเท่เลย โอ้ยหนวด งวงไม่ใช่หนวด ใส่ยับใส่ยับใส่เข้าไป ช่วงฟีเวอร์นี่ต้องใส่ skill กันรัวๆ เอ้ยหลายเข้าโอ้ยกระเด็น ไม่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าขวางดิแชงถอยมาถอยมาโอ้ยตายไม่ถอยละเพื่อน โอ้ โอเคไหวอยู่ เคลียร์เร็วหน่อยมีคน มีเอส skill แรง หนวดขาวได้ MVP บอสของแต่ละด่านนี่มันก็มีแพ้ทางธาตุนั้นธาตุนี้ด้วยนะ ต้อง ไปศึกษากันให้ดีว่าจะเอาตัวอะไรมาลงเคลียร์ มันจะมี dungeon โหดๆที่จะมาเฉพาะเสาร์อาทิตย์อ่ะ โหดมาก ต้องหาตัวชนะทางไปลุย ลูกน้องก็เยอะ ตัวหนวดขาวนี่ฮิตเลยไว้เคลียร์ลูกน้องมัน ติทีตายทั้งจอ เราชนะครบ3รอบแล้วไปรับ ไอเทมกันดีกว่า ตึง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  โอ้ได้5กล่องเลยไปดูสิ อันนี้จะเป็นช่องรับ quest ต่างๆนะครับเข้ามาดูได้ ดู quest รายสัปดาห์ ก็หรือนี่ เคลียร์คัดให้ได้คลาส S ในด่านนั้นด่านเมื่อกี้แหละแล้วก็เคลียร์3รอบเล่น1รอบ2รอบ3รอบได้ของตามนี้ ก็เหลือแต่เก็บ skill โมเรียให้ได้เลเวล10ก็จะได้ quest ครบสำหรับสัปดาห์นี้ โอเคกดสีชมพู สีชมพูกดรับทั้งหมด นะครับ โอเค ชอบไม่ชอบยังไงก็คอมเมนต์ กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ แล้วก็กดติดตามช่องไว้ด้วย จะเป็นพระคุณอย่างสูง สำหรับวันนี้ ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ